อ๋อ วิถีคนมันมาเบิ่งมันเน่าบัดนี้ โอ้ยเน่าหมดเลย ฝนตกคักหลาย เบิ่งดินรถโอ้ย มันก็งาม แต่ว่าสู้น้ำบ่ได้ เออเบิ่งรถพี่น้อง ลมบุบลงรถ ขี้ตมคัก โอ้ย เสียดายมัน นับเบิ่งนี่ประมาณห้าไร่ มันเน่า ผสมกับเห็ดเมียไอ้ตัวนี้ เพิ่งฉีดยา นะ ฉีดยาระเบิดหัวก็ฉีดไปแล้ว เสียยาฉีดยาฆ่าหญ้า หมด เป็นว่ามันเน่า จบเลยบัดทีนี้ อ้าโธ่ มันงามๆไหม เอ้ยไว้ปลูกอ้อยแล้วปีที่แล้ว บ่ได้ปลูก สงสัยปีนี้จะได้ปลูกอ้อยแล้วต้อง โอ้ยเสียดายแต่ เน่าคักเนี่ย เออ ฝนก็ตกคักตกแน่ อาทิตย์ที่แล้วยังแบบ เขียวดีขนาด พอฝนตกแห้งๆ กลับมาอาทิตย์อาทิตย์เดียวเท่าไหร่เว้ย เหลืองเลยบัดที่นี่เหลืองเริ่มเหลืองเริ่มแห้ง ใบเหลืองไปเรื่อยๆ แห้งไป หัวมันกำลังเป็นหัว นี่มันสี่เดือน พอดี หัวมันกำลังเป็น มันเน่าบัดนี้ นะครับพี่น้อง โอ้ยมันงามๆเน่าหมด โอ้ย คาดหวังว่าสิได้หัวใหญ่ๆบัดได้หัวเละบัดที่นี่ เละบ่เพราะว่ามันเน่า ว่าสิเอาต้นก็เอาบ่ได้แล้วครับ เน่าหมดแล้ว ต้นก็สิบ่แข็งแรงตาก็สิบ่แข็งแรงสิปลูกใหม่ก็ต้อง ใส่พันธุ์ทางอื่น แห้งหมดแล้ว แห้งเน่าหมดแล้ว โอ้ คักอยู่ อันนี้ก็เน่าคือกัน ทึ่งเน่าทึ่งแหน่หญ้าหลาย โอ้ยสิได้ไผไถปลูกอ้อยหมดแล้วนี่ บ่งามพร้อม โอ้ยเฮ็ดคักแต่เนาะบัดนี้ ปีนี้เฟลเลยครับ หมดเลยปีนี้ หม่องงามก็งามอยู่หม่องบ่งาม ก็บ่งามเน่าพร้อม เออฝนตกส่ำนี้คือคักแท้ หญ้าก็หลายพร้อมปีนี้ สู้หญ้าก็บ่ทัน